สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดดวงครึ่งปีแรก 2567 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ จุดอ่อนคือบริวาร คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ชาวราศีสิงห์ในครึ่งปีแรกนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเจอเจ้านายไม่ดีค่ะ ไม่ว่าจะทำงานราชการหรือว่าเอกชน ยิ่งถ้าเป็นองค์กรที่เพิ่งมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง หรือว่าย้ายตำแหน่งงานก็ยิ่งให้ระวังไว้เลยนะคะ ว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่มีอำนาจ แล้วก็เป็นเจ้านายจะค่อนข้างไม่เป็นมิตรกับชาวราศีสิงห์ค่ะ หากใครทำธุรกิจส่วนตัว ให้ระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนแทนนะคะ อาจจะโดนหุ้นส่วนหักหลัง โกง หรือว่าบีบให้ไม่สามารถเป็นเจ้าของร่วมกันได้อีก ส่วนด้านการเงินถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ค่ะ แต่เฉพาะคนที่ไม่เป็นหนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่เป็นหนี้อาจจะมีปัญหากับเจ้าหนี้ได้ โดยเฉพาะเจ้าหนี้นอกระบบที่ไม่ใช่ธนาคาร อาจส่งผลทำให้การเงินมีปัญหา จนส่งผลต่อคนในครอบครัวได้ค่ะ ในช่วงครึ่งปีแรกเป็นช่วงที่คู่รักที่เพิ่งคบหากันมาไม่เกิน3ปี จะถูกทดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์ และการปรับตัวเข้าหากัน ใครที่ไม่ใช่คู่แท้ แล้วก็ไม่ได้รักจริงหวังผลประโยชน์ ก็มีเหตุให้เลิกรากันไม่เกินสิ้นปี 2567 ค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนอยู่กันจนผ่านไปถึงสิ้นปีได้ ปีหน้ามีโอกาสได้แต่งงานกัน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่กันไปยาวๆ ส่วนใครโสดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ควรคบหา เพราะจะเป็นคนที่ไม่จริงใจ หวังผลประโยชน์ อันนี้ต้องสืบประวัติให้ดีๆก่อนคบค่ะ ชาวราศีสิงห์ที่มีโรคประจำตัวเป็นพวกความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต โรคตับ ต้องระวังอาการของโรคกำเริบนะคะ แล้วจะทำให้สุขภาพย่ำแย่ลงกว่าเดิม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะทำงานจนไม่ได้ดูแลสุขภาพ แล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของอาหาร ใครที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเหล่านี้ ก็ต้องระวังว่าจะเกิดอุบัติเหตุจากความใจร้อน แล้วก็ไม่ระมัดระวังจนทำให้มีเรื่องเจ็บตัวได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรก 2567 สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ